คุณดูสิคะ ช่วงนี้สวยแค่ไหน สวยมากๆเลย นะคะ นี่ออกมาดูสิ ดูแดด แดดจัด วันนี้ออกมา ออกสีสดมาก อันนี้ก็กำลังจะออก แดดก็ร้อนมากนะคะ นี่จะดูเจ้านี่ยิ่งขำมากเลยนะคะ เห็นนะคะ ออกแทรกมาเล็กๆตรงเนี้ย <laughs> ออกมาอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวฉันก็เอาออกจากไอ้ หนามมันกดทับเอาไว้นะ โอ้ยเลี้ยงแล้วก็รักมาเนี่ย รักอย่างกับลูกเลยเนี่ย เก็บเข้าเก็บออก อันนี้มองเห็นไหมคะเนี่ยกำลังจะออกดอกกำลังออกตุ่มๆ อันนี้ก็ออกตุ่มๆ อันนี้ที่กราฟเอาไว้นะ ก็จะออกตุ่มๆ อันนี้ก็กราฟสีเอาไว้ก็ออกตุ่มๆ ช่วงนี้เขาจะบานแข่งกันมากเลย ก็น่ารักมากๆนะคะ ก็ดูไป อันนี้ก็แตก ยอดรวมนะคะ ส่วนอันนี้ก็ออกดอกไปแล้ว สีเหลือง ส่วนนี้กำลังแตกช่อเห็นไหมคะกำลังแตกเพื่อจะพร้อมจะออกดอก อันนี้ก็เขียวร่วงโรยไป เดี๋ยวก็จะอันนี้เอาออก เก็บเอาไว้ เดี๋ยวรอหมวกข้าสังฆราชนะคะ จะนั่น ส่วน น้องตัวนี้ก็กำลังจะตูมแล้วเห็นไหมจะใกล้ใกล้ออกดอกละ จะสวยจริงๆ เลี้ยงแล้วก็รักเขาจริงๆนะ ถ้าใครเลี้ยงอ่ะ ดูซิเมื่อกี้ยังไม่บานเลยอ่ะ โดนแดดแป๊บเดียว บานสะพรั่งเลย นะคะ ก็ขอบคุณมาก แล้วเราถุงทองอยู่นะ อันนี้ถังทอง ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะออกดอก อันนี้ก็แตกหน่อ แตกกออยู่นะ ไม่ตอนนี้จะจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่เรียกกันนะคะ ก็ดูเอาละกันว่ามันจะบานตอนไหน นะคะ โอเค ก็สวยมากค่ะ